โอ้โถ ปลาเข็งบ่นั่น
แม่น
คักๆๆๆ
มีแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลย
คักขนาดเลยปลาเข็ง
ดับไฟยางมาได้จานไว้
เด้
ดับไฟใส่เลย
เขาเจ้าสิมาลักปลาเฮาน่ะ
ผมมีหยังสิถาม
ถามว่า
ตัวนี้ชื่อหยัง
เออ ปลาบู่ ใส่ปลาใหญ่ๆ จกขึ้นมาให้พ่อมึงดู นี่ๆๆ หัวมัน โชว์มึงดู โชว์มึงดู ว้าย ไปแล้ว ปื๊ด มันจากต้มบ่ตัวนี้ เฮิมคือตัวใหญ่คักตัวนี้ เอา เลือกมาแม่นตัวใดสิปิ้งน่ะ หิวข้าวแล้วได้บัดนี้ สิไปตีกับตำบักหุ่งได้บัดนี้
ปิ้งอยู่ในนี่ ตัวนั้นรุ่นเท้ามันน่ะ
เด้ เอาตัวน้อยพอ เอาขึ้นมาลูก เอาขึ้นมา เออ นั่นแหละ ซ้ำ เออ ซ้ำนั่นละพอดี ตีหัวมัน เผาตัวเดียวก็พอละ พอกินกับตำบักหุ่ง ครับ อบเกลือ มาเผาสั่น ใส่ไม้เสียบมัน
ไม้เสียบ
เออ ได้เป๊กแล้วเว้ยบาดนี่ เว็บ โอ้ย บ่สนใจลูกเลย เป๊กแล้ว มาเผาปลาบาดนี่ เนี่ย เผาตัวเดียวน่ะก็กินบ่เบิดละเฮา อันกินนำกันหลายๆ คนนี่ พากันกินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวบ่ายไปนี่ พอทันกินก็กินพร้อมกันนี่พอดีเลย เอาอีกจักโต นั่นล่ะ ซ้ำนั่นล่ะพอดีเผานั่น เอามา สองโตก็ได้ตัว หมู่นั้นก็เอาไว้เมือให้ผู้เฒ่าเพิ่น อืดปลาดุกก็มีพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย มันดูถ่ายรูปคนตัวนี้ คือใหญ่เกิน จับถ่ายให้นะ จับขึ้นโชว์ดู เออ นี่แหละสิถ่ายรูปโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง เอาขึ้น เอาขึ้นมาอีกสูงๆ เออ บ่เห็นหน้าคน เอาขึ้นมาอีก หนึ่ง สอง เออ เอาเฮียงกันดูบัดนี้
นอนลงไปเจอกันนอนลง
เออ คนละนอนลงคน มันต้องเอาขวดน้อยมาใส่เนาะลูกเนาะ มันจังสิฮู้ว่าตัวใหญ่ส่ำใดเนาะ ปาดเถอะ เอา ถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง นี่เอาสกายนี่ไปนอนใส่ปลานี่จังสิฮู้เนาะสกาย นี่เอาขวดเหล้าตั้งเบิ่งดู
ขวดเหล้ายังน้อยกว่า
นั่นแล้ว
หักคอให้แล้ว
เอาร้องเพลงก็เป็น IMNO <laughs> กินบ่ปิ้งปลานี่ โอ้ย คันในโทรศัพท์นี่ สุดยอดเลย สกายน้อย พี่เด็กขึ้นเตาแล้วทั้งพี่ อันไม้เพิ่นปิ้งเมื่อวานนี่นี่เนาะ
บ่
นี่ไหม ลักเพิ่นนี่ เออ ซ้ำนี่พอดีนี่เผา เมื่อวานนี่เราเผาอันนี้โพด มันก็เลยไหม้ก่อนสุกเมื่อวานนี่ อันนี้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง นาอาวสูง นี่อาวนี่ ลูกชายเจ้ามอกมาให้ละหั่น ต้องเอาขึ้นสีสูงๆ มันจังสิบ่ไหม้ก่อนสุกพี่น้องนี่ เผาปลาปิ้งปลานี่ เออ คือละบ่บัดนี่ คือละบ่ คือแล้ว นี่ละ จังคักบัดนี่
เฮ็ดได้บ่
บูว่าซั่น หาให้เพิ่นดูล่ะ เพิ่นหาอันนี้นั่น
บอกพี่เกมใส่ตัวรหัสโทรศัพท์ให้หน่อยเร็ว ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ เทออกแล้ว เอาถ่ายรูปลูกกับพ่อดูนี่ หันหน้ามาดูพ่อน่ะ
หันหน้ามา หันหน้ามา
ให้พ่อหลอยถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง คนหล่อ หนึ่ง สอง เออ อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่ง โอเค โอเค
ปลามีพิษเนี่ย
ปลามีเกล็ด
ปลามีพิษ
โอ้ ปลามีพิษ ปลาหยังอะ
กดว่า
โอ้ย ดุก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  ปื๊ดเอเล่เลยบัดนี่ พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย
น้อยปีนี้น้อย
มันหน่อยว่าซั่น อีพ่อเราว่าขนาดนั้นเมือบ้านสองถังแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ปลาเข็งน้อย ปลาค่อน้อย
ติ ตัวเมือนั่นบ่
เที่ยวเมียนั่นปลาตรงมันลงมาจาก
โอ้ ครับ
ซื้อ โอ้ ก็ว่าไปซื้อนี่ละ
แผนกคัดเลือก
โอ้ย
ลมแฮงเนาะมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย จะบ่ขึ้นมา
มื้อคืนแหนนอนเฝ้า เนี่ย เอาปูเอาหยังมา เอาอูเอาหยังมาผูกนอนเฝ้ามื้อคืนนี่ ไปไหนอ่ะ พาน้องเมือติ นึกว่าพาน้องเมือ มันกำลังม่วน กำลังมาเล่น หน้ากำลังม่วน เออ โอ้ ตาย ตาย ลม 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 ไปไหนอ่ะ ไปไหน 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 แล่นนำก้นแล้วนั่น แล่นนำอ้ายแล้ว บักอ้ายใหญ่คือบ่ให้นำวะ <laughs> มันก็ให้นำแต่อ้ายมันแต่ว่า ไปเอาเมือซะ เอาเมือส่งไป เอาเมือส่งเจ้าของมาใหม่ไป ไป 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 นี่พ่อไปแล้วเนี่ย พ่อไปแล้ว เออ ไปเมือส่งก่อน มันคิดฮอดสีตาละติ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปเที่ยวมัน เที่ยวเบิ่นเอาบ่ไหวแม่ ตั้งที่ได้มา
บ่มีคนอยู่ติ บ่มีคนอยู่ อยู่นี่ล่ะลูกซั่น กินปิ้งปลากับพ่อหลอยนี่ล่ะ ปะ ไปเอาปิ้งปลาปะ อู้หู เอา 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 มา มา มาเร็วๆ มา มา มาดูตูน ดูตูน ดูตูน โอ้ย โน่อย่างเดียวเลย เอาเอ้ย ลูกเจ้าบัด โน่ ว่าซั่นว่า <laughs> มากินปิ้งปลาป่ะ มากินปิ้งปลาเร็วๆ มันนำอ้ายมัน เดี๋ยวบักอ้ายมันมาเอาก็ได้ดอก เดี๋ยวบักอ้ายมันขึ้นมาก่อน แผนกก็นั่งใส่กากพะโล้น้ำอาบมาวังหันนี่ก็มานั่งใส่อีกแล้ว โอ้ย สะออนเพิ่นผู้เลือกปลา
เฮ้ย มันคงบ่พลาด
เออ
หนาวสิตาย
เทิงปลาเข็ง ปลาข่อ ปลาดุก ปลาอีเดิด อีปูก็มี พู้นน่ะ
นี่ได้สองตัว
ปลาหยัง ปลาตองตัวนั้น
แม่น
ปลาตอง
ตัว
โอ้ย อันปลาขี้ก้างแนวหากินยากตัวนี้ ใส่เบิ่งดู
ปลายังมันหลายเลยนี่
ปลาตอง ปีกายปลาตองหลายบ่พ่อ เอาสรุปจังไหนนี่ ขอพาขี่รถเล่น
มากับอ้ายคือเขา
เออ เออ พาขี่รถเล่นซะก่อน ให้เพิ่นใจดีก่อน มาเบิ่งปิ้งปลาพี่เฮาบัดนี้ ไปขี่รถเล่นซะก่อน ใจดีก่อนจังกลับมา <laughs> เอาเมือบ้านบ่มีผู้ใดเบิ่งให้ นั่นเห็นบ่ไหม้แล้ว มันสูง อย่าว่าเคลียร์ถ่านออกเด้อ อย่าเคลียร์เข้ามาอีกเด้อ เอา
โอ้ พลิกไว้ตัวนี้
แม่นพลิกบ่ได้ไว้หั่นละ อีพ่อเราเฮ็ดไว้ดีแล้ว ปุ่น เคลียร์ถ่านไปทางปุ่น เพราะว่าไฟมันแฮงมันสิไหม้คือเมื่อวานนี่ พอ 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 โอเคจ้า เดี๋ยวเราเอาสันหลังมันก่อน สันหลังมันสุกแล้วก็เอาคางมันลงบัดนี้ มาพี่น้อง
มันหมุนติ้ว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 
กินปิ้งปลา ท่งนาอ่าวสูง สูบหนองปลาน้ำบกแล้ว มาบ่ทัน ก็ยังได้กินอยู่ดอกว่า <laughs> ดีตัวบนบ่เขาเมือบ้านก่อน ไป ใส่ละเนี่ยปิ๊ก จวดบาดเนี่ย แก้หนาว จวดจัด จวดจัด พี่น้อง จวดจัด ปิ้งปลา ปิ้งปลา